จากหลักสูตรการพัฒนาองค์ความรู้และเสริมสร้างเครือข่ายขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้เข้าอบรมภพรเก้าได้น้อมนำพระราชปณิธานและพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ด้วยการดำเนินโครงการโรงเรียนเกษตรต้นแบบตามแนวพระราชดำริและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ โรงเรียนบ้านนาคำวิทยาคาร จังหวัดสกลนคร เพื่อพัฒนาให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรตามแนวพระราชดำริ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับนักเรียนและผู้ปกครองนำไปพัฒนาสร้างอาชีพได้อย่างมั่นคงต่อไป ด้วยการบูรณาการร่วมกันของผู้เข้าอบรมหลักสูตรภพรเก้า ร่วมกับครูนักเรียนและผู้ปกครอง โดยมีนายประเทืองวิทย์ ส้วมเชียง ประธานภพรรุ่นที่เก้าเป็นผู้ประสานงานในพื้นที่ ภายใต้การมีส่วนร่วมตั้งแต่ขั้นวางแผนดำเนินการติดตามและประเมินผล มีห้วงระยะเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพอย่างยั่งยืน โดยมีกิจกรรมครอบคลุมทั้งด้านป่าไม้ ปลูกพืชเศรษฐกิจและสมุนไพร ปศุสัตว์ ประมง และการบริหารจัดการน้ำ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ดังนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิวาวันบุญทวี นักวิชาการป่าไม้ชำนาญการ สังกัดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะ เป็นผู้แทนเพื่อนๆภพลเก้า วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะมาเที่ยวชมโครงการของภพลรุ่นที่เก้ากันนะคะ กิจกรรมแรกที่เราจะเจอนะคะ สวนมะนาวในวงท่อ ซึ่งก็ได้รับองค์ความรู้จากกรมวิชาการเกษตร แล้วก็กรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ เข้ามาให้องค์ความรู้แล้วก็ดูแลมะนาวในวงท่อให้มีประโยชน์และได้ผลผลิตสูงสุดนะคะ ด้านซ้ายมือก็เป็นสวนไม้ผลนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกมะม่วงกล้วยนะคะ เราส่งเสริมให้ปลูกกล้วยก่อนเพราะว่าไม้ผลอื่นๆได้อิงอาศัยในเรื่องของการเจริญเติบโต แล้วยังมีเรือนเพาะชำนะคะ เราจะเอาไว้เก็บพวกไม้ที่เราจะปลูกซ่อม ไม้ผลโตเร็วเนี่ยเราก็ได้รวบรวมทั้งขนุน พุทราฝรั่งหม่อนกินลูกนะคะ ให้เด็กๆเขาได้เรียนรู้แล้วก็ให้เขามีความรับผิดชอบดูแล โดยเรามีองค์ความรู้จากกรมวิชาการเกษตรและกรมส่งเสริมการเกษตรเช่นกันค่ะ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ป่าที่หนึ่งคือไม้กินได้ ไม้ใช้สอย ไม้เศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ประโยชน์ที่สี่ก็คือการอนุรักษ์ดินน้ำและป่าไม้นะคะ เมื่อเรามีไม้ยืนต้นแล้วเราก็อยากจะปลูกสมุนไพรเพื่อจะให้เขาอิงอาศัยค่ะในบริเวณพื้นที่จำกัดให้เขาได้ร่มเงาจากไม้ยืนต้น มีสมุนไพรกว่าเก้าชนิดปลูกร่วมกับไม้ยืนต้น สามารถเป็นศูนย์เรียนรู้หรือฐานเรียนรู้เรื่องสมุนไพร แล้วก็ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างได้อย่างดีค่ะ ตรงนี้ก็จะมีองค์ความรู้จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกรมป่าไม้นะคะ เข้ามาให้องค์ความรู้นะคะแปลงถัดไปที่เราจะโชว์นะคะ ก็คือแปลงสาธิตการทำนา องค์ความรู้ก็ได้จากกรมการข้าวนะคะโรงเรือนเลี้ยงไส้เดือนดินนะคะ ซึ่งไส้เดือนที่พัฒนาที่ดินท่านแนะนำให้เลี้ยงพันธุ์ เอ เอฟ นะคะ มีโอกาสรอดตายในพื้นที่สกลนครนะคะ แล้วก็เด็กน่าจะได้ประโยชน์สามารถสร้างรายได้จากมูลไส้เดือนพันธุ์ เอ เอฟ ได้ดีกว่าพันธุ์อื่นนะคะ ใกล้ๆกันนี้ก็จะทำเป็นโรงเรือนเพาะเห็ดนะคะ ซึ่งอยากให้เด็กเขามีอาหารกลางวันมีรายได้ แล้วก็มีองค์ความรู้ที่จะไป ต่อยอดกับครอบครัวเขาได้นะคะ กรมวิชาการเกษตรเข้ามาช่วยสนับสนุนองค์ความรู้ค่ะ ทางกรมชลประทานนะคะ ก็ได้นำระบบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ขึ้นมา พักไว้บนที่สูงนะคะ และยังมีบ่อลึกไว้สำหรับกักเก็บน้ำที่จะใช้ประโยชน์ในบริเวณพื้นที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะ
ครับโซนนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากกรมประมงนะครับให้ สาธิตการเลี้ยงปลาในกระชัง ซึ่งเป็นปลากดหลวง นะครับ มีอยู่สองกระชัง นะครับจะลองทดลองเลี้ยงดูเนื่องจากเป็นปลาพระราชทานยังไม่ได้แจกให้กับ เกษตรกรแต่ว่าเป็นการทดลองเลี้ยงก่อนนะครับ ในส่วนใน ในสระนั้นก็จะเป็นปลากินพืชซึ่งมีอยู่ประมาณสามสี่ชนิดมีปลานิลปลาในปลาตะเพียน แล้วก็ปลาตะเพียนทองนะครับนอกนั้นจะเป็นปลาธรรมชาติที่อาจจะ อาจจะมีมาแจมๆบ้างนะครับบริเวณนี้ก็คือเป็นการเลี้ยง เรียกว่ากระชังบกแล้วก็เลี้ยงสัตว์น้ำในบ่อซีเมนต์นะครับก็มีทั้งหมด แปดบ่อด้วยกันขนาดบ่อ เมตรยี่สิบนะครับ ทั้งหมดนี้ ลงปลาหมอเทศนะครับในบ่อซีเมนต์ นอกนั้นเป็นกระชังบกนะครับมีเลี้ยงปลาดุก สี่ สี่กระชังนะครับก็เลี้ยงกบนะครับ สองกระชังแล้วก็มีเลี้ยง แหนแดงนะครับอีกสองกระชังที่เหลือเป็นการทดลองเลี้ยงดูแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับนักเรียนแล้วก็เกษตรกรผู้สนใจนะครับที่จะมาศึกษาดูงานในโรงเรียน ใน เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง
โรงเรียนบ้านนาคำวิทยาคารต้องขอขอบคุณผู้เข้าอบรมหลักสูตรพพลรุ่นที่เก้าที่ได้มาสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนในการดำเนินการศูนย์เรียนรู้สำหรับนักเรียน ซึ่งการสร้างศูนย์เรียนรู้ในโรงเรียนครั้งนี้จะทำให้ผู้เรียนได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้เพื่อที่จะนำองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นไปใช้ประโยชน์อยู่ที่บ้าน หรือไปต่อยอดไปพัฒนาตนเองให้เป็นอาชีพสำหรับเลี้ยงตัวเองได้ในอนาคตขอบคุณทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานที่สนับสนุนองค์ความรู้ต่างๆให้กับศูนย์เรียนรู้ของโรงเรียนบ้านนาคำในครั้งนี้และท้ายที่สุดต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งกับผู้เข้าอบรมหลักสูตรพพลรุ่นที่เก้าที่ได้จัดโครงการดีๆมาให้กับทางโรงเรียนในครั้งนี้ ขอบคุณมากครับ
โครงการโรงเรียนเกษตรต้นแบบตามแนวพระราชดำริและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงบ้านนาคำวิทยาคารจังหวัดสกลนคร เกิดจากความมุ่งมั่น ตั้งใจ และร่วมมือของเครือข่ายพพรเก้า เพื่อให้เป็นต้นแบบของการขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวพระราชดำริ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเสริมสร้างความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจของชุมชนต่อไป